สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ตอบคำถามสั้นๆนะครับ ของสายบุญกลับใจนะครับ ถามว่าเป็นหยังคนไทย คือบริจาคช่วยเหลือคนไทยนำกัน เป็นหยังจังบริจาคช่วยเหลือคนลาวหลายแท้นะครับ ซื้อดินซื้อเฮ็ดเฮือนซื้อรถมอไซค์นะครับนะ ผมก็เห็นอยู่ครับนะ แต่ว่ามันก็ตอบบ่ได้ในเมื่อ อ่าเขาถ่ายความเดือดร้อน ความทุกข์ทุกข์ยากยากจนของคนลาวมาให้เฮาเบิ่งนะครับมาให้ทุกคนเบิ่งลงคลิปมันเป็นโลกโซเชียลนะครับ คนไทยที่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เห็นหลายๆคนยากคนจนกะโอนเงินไปซอยเหลือตามปกติแหละครับ แต่ที่นี่เขาเฮ็ดมาเฮ็ดมาเรื่อยๆ คนไทยก็ซอยเขาไปหลายเรื่อยๆนะครับนะถึงคนลาวก็ซอยคือกันนะครับ ที่อยู่ต่างประเทศ บาดนี้เขาก็ได้ทำคอนเทนต์นำนะครับความคิดของผมนะ บาดตอนแรกๆก็ซอยเหลือด้วยความเสน่หาเต็มใจนะครับนะด้วยความเห็นว่าทุกข์ยากจน ช่วงหลังๆนี่สายบุญกลับใจหลายคนก็มาบ่นทั้งผมนี่เลยครับจะให้ผมเฮ็ดคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะว่ายูทูบเบอร์บางช่องนะครับ ผมใส่คำว่าบางช่องนะครับโทรมาขอเงินนะครับอ่าไปถ่ายคลิปความยากจนบางคนมาแล้วว่าก็โทรมาหาสายบุญที่เคยซอยเหลือเขานะครับนะเพราะว่ามีเฟซมีไลน์ที่โอนเงินให้กันอยู่ก็สิถามสายบุญว่าอ่าซอยเหลือคนนี้บ่อ่าสิซอยเหลือเท่าใดแอดบางคนอ่าอ่า เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็บ่ซอยนะครับเพิ่นได้เคยซอยไปแล้วเพิ่นก็มีเงินจำกัดในการใช้จ่ายคือกัน แต่สำหรับ เอฟ ซี ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่เงินเหลือใช้เขาก็ซอยเหลือนะครับนะบางคนก็ซอยเหลือเหลือหลายนะครับหลักหมื่นขึ้นไปนะครับนะบางคนก็ซอยเหลือเป็นพันนะครับนะมันเป็นจังซี่เด้ครับช่วงหลังๆนี่ยูทูบเบอร์แอดบางคนนี่โทรถามความช่วยเหลือเลยนะครับนะบางคนนะครับอย่ามาด่ามาผมนะครับนะที่ที่ เอฟ ซี บางคนที่กลับใจอะบอกให้ฟังนะครับนะอ่า เอฟ ซี เขาที่อ่าแอดเขาที่ทักทายเขามาหาโดยตรงเลยนะครับ เขาไปถ่ายรูปอ่าที่ซื้อดินจังซี่หรือที่สร้างเฮือนให้สาวคนนั้น หรือความยากจนคนนั้นเนี่ยเขาก็ถ่ายมาให้อ่าคนที่เคยซอยเหลือเบิ่งอ่าว่าที่ซอยเหลือบ่อ่าบางคนเขาก็บ่ซอยบางคนก็บ่ซอยนะครับ มันเป็นแบบนี้เลยครับนะแรกๆอะคนไทยที่เคยเป็นผู้ใหญ่ใจดีเนี่ยบริจาคไปด้วยความเต็มใจนะครับช่วงหลังๆนี่ผมกล้าบอกได้เลยยูทูบเบอร์บางช่องนะครับ บางช่องเรียกร้องขอจริงๆนะครับนะเพราะฉะนั้นเขาที่นัด ได้บ่ครับว่าเออมีผู้ใหญ่ใจดี มีพ่อยกแม่ยกจะช่วยเหลือแล้ว เดี๋ยวมีข่าวดีมาบอกนะเขาก็จะบอกจังซี่ให้ อ่าคนที่ได้รับบ้านหรือรับรถให้ฟังนะครับนะ เขาได้คอนเทนต์ยังบ่พอนะครับ เขาก็ ได้เงินส่วนที่ผู้ใหญ่ใจดีซอยเหลือไปพร้อมนะครับโดยการที่ว่า จ้างไปซอยนะครับนะให้ค่าน้ำมูกน้ำมันนะครับส่วนต่างต่างๆนะครับนะ สินน้ำใจในการนำไปบริจาค ให้ผู้ ที่ถูก ซอยเหลือนะครับนะผู้ใหญ่ใจดีอาจจะสมมุติว่าซอยเหลือมามือหนึ่งอาจจะฝากว่ามือหนึ่งพันนะครับนะ ให้คนให้แอดบางช่องที่เขานำไปซอยประมาณสองพันอย่างที่ค่าน้ำมันน้ำมันนะครับนะ แต่ก็ได้ทำคอนเทนต์พร้อมนะครับ หลายๆแอดหลายๆช่องครับ ทำแบบนี้นะครับนะผมไม่ได้ว่าช่องไหนนะครับจะมาด่ามาผมนะ อ่า ผมเบาตามที่ อ่าผมแซดกับสายบุญกลับใจบางคนมาบอกผมฟังนะครับนะ เขาสงสัยว่าเป็นอย่างคนไทยนำกัน คือบ่ซอยคนไทยนำกันนะครับ ไปซอยอย่างคนลาวนะครับนะเขาถามมาจำนี่นะครับผมมาบอกสู่กันฟังออกอากาศเพราะว่าหลายๆคนถามมา ผมตอบคำถามร่วมไปเลยนะครับนะ ตามความคิดตามความคิดของผมก็จะประมาณนี้นะครับอาจจะบ่ตรงความคิดของท่านก็ได้นะครับนะ เพราะว่าสายบุญบางคนนี่เขามี ผู้ติดตามเป็นแสนแล้วเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าเขาจะบริจาคให้ไผหรือบริจาคให้ไผนะครับนะ เขาอาจจะเวทคอนเทนต์นี่ก็ได้เขาอาจจะถ่ายทำเรื่องส่วนตัวชีวิตประจำวันเขาก็มีคนเบิ่งอยู่ครับนะ ถ้ามีคนเบิ่งเขาประมาณหลักหมื่นขึ้นเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับผัวเมียเขาอาจจะเปิดสองช่อง แอดเส้นเดียวเปิดสองช่องจีก็มีนะครับนะ เพราะฉะนั้นพวกใดเฮ็ด YouTube มา โดนๆเป็นช่องใหญ่ๆ เฮ็ดมาสองสามปีสิได้เปรียบพวกเฮ็ด YouTube ใหม่ๆช่องเกิดใหม่ของฝั่งโน้นนะครับบ่ว่าฝั่งไหนนะครับนะ เพราะว่าพอยกแม่ยกก็สิซอยเหลือเขาไว้ใจเชื่อใจเขานะครับ ก็ให้มาบริจาคให้ผู้นั้นผู้นี้นะครับบางที่เขาก็จกทุนเขาใส่เองนะครับบางคนบางช่องนะครับนะ ผมไม่ได้ว่าช่องไหนนะครับเดี๋ยวผมหมายถึงนะครับ บางคนเขาก็บ่อยากเฮ็ดนะครับในเมื่อเขาเฮ็ดไปแล้วเขาก็เฮ็ดอยากเฮ็ดไปนะครับเพราะว่าเขาอยู่โตแล้วว่าง่ายช่องเขาอยู่โตแล้วเขาช่องเขาใหญ่แล้ว เขาอยู่ได้แล้วนะครับขอแต่ว่าเขาเปิดคลิปปุ๊บมีผู้ติดตามเขามีคนเบิ่งเขาประมาณหมื่นหนึ่งสองหมื่นเขาก็อยู่ได้แล้วครับนะ สองช่องผัวเมียเขาเนี่ยเขาก็อยู่ได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นที่ถามผมเขามาว่าอ้าว เป็นอย่างคนไทยคือบ่บริจาคคนไทยนำกัน อ่าซอยเหลือคนไทยนำกันก็ อันนี้มันก็บ่บ่มี YouTube ทั้งฝั่งไทยทั้งไหนเฮ็ดแบบนั้นครับนะ เพราะว่าประเทศไทยมีกระทรวงพัฒน์ มีศูนย์ดำรงธรรมที่ร้องเรียนช่วยเหลือคนยากคนจนได้นะครับนะรัฐบาลไทยมันก็ ต่างจากของฝั่งพุ่นนะครับนะ เพราะฉะนั้นผมก็ติดตอบตามความคิดที่ผมรู้นะครับนะ ส่วนมากอาจจะบ่ตรงก็ได้นะผมอาจจะบ่ผิดก็ได้นะครับนะ แต่ว่าที่แน่ๆนะ ผมเอาจาก คำเว้าหรือการแชทของ FC บางคนมาเว้าสู่ผมฟังนะครับ ว่ายูทูบเบอร์บางช่อง บางช่องนะครับ อย่าไปเหมารวมนะ อย่ามาด่ามาผมนะครับ ว่าได้โทรขอเงินขอไลน์นำผู้ใหญ่ที่เรียกว่าผู้ใหญ่ใจดีอีหลีนะครับ บางครั้งจะไปทายให้เห็นแล้วว่าอ้าวจะช่วยเท่าไหร่ช่วยไหมบางคนก็บ่ซอยนะครับนะอ่าบ่มีแต่คนไทยที่บริจาคหรอกครับนะยูทูบเบอร์เขาขอมาคือกันนะครับนะเพื่อไปทำคอนเทนต์เพื่อได้ส่วนต่างนะครับนะก็ที่ประมาณนี้นะครับ ผมอาจจะตอบตรงบ่ตรงนะครับนะให้พวกท่านคิดเอาเองนะครับ ว่าคนไทยซอยเหลือเฮ็ดหยังนะครับนะครับก็ซอยเหลือเพื่อความสงสารและแรงศรัทธานี่แหละครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ผม